สวัสดีครับ พวกเรา Y for you ผมเล้งณัฐพลครับ
ผมแสตมป์ พรวศินครับ
ครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่เอสพนาดรัชดาครับ เราอยู่ที่งานอะไรครับ
Pride for All Boy Girl Love Story ครับ
ครับ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เราตามมาดูกันครับ มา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 
มาครับมาครับมาเลย นี่ครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้ก็
ก็จะมีเหล่าแฟนๆศิลปินวันนี้นะครับ
ใช
ศิลปิน่จากซีรีส์หลาย ๆ เรื่องเราได้ยินข่าวว่ามีแบบเป็นงานไพ่มีซีรีส์วายใช่ไหมครับ
ใช่ ด้วยความที่รายการของเราเป็น Y for you นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกซีรีส์
พวกซีรีส์พวกซีรีส์วายหรือว่ากลุ่มความความหลากหลายทางเพศหรือยูริเราจะมีแบบ
ยูริ
ให้ทุกคนได้มาติดตามกันนะครั่
ใช
บ
แล้ววันนี้จะเป็นวันแรกที่พวกเราจะขึ้นเวที เพื่อจะเปิดตัวรายการของเรานะครับผม
ใช่ครับ ก็นี่ครับมาดูบรรยากาศว่ามีด้อมมีใครบ้างที่มาให้กำลังใจศิลปินมาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ว่ามีกิจกรรมอะไรอยู่ในนี้บ้าง
ครับ และเราก็มากับกลุ่มอยู่กับกลุ่มบรีเฟนครับ อ่า
เออกำลังแบบยุ่งๆเลยดูบรรยากาศครับ โอ้โห
อ่า
มาครับลองสัมภาษณ์
สวัสดีครับ
มีใครบ้าง
สวัสดีครับ สวัสดีครับบรีเฟนใช่ไหมครับ
บผม
ใช่ค่ะผม
โหมีลายเซ็นมีนี่ด้วย
ใช่ วาดรูปด้วยนะคะ นี่
แนะนำตัวก่อนไหมแนะนำตัวก่อนไหม
เนี่ยขอแนะนำตัวได้ไหมครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ น้ำบีเฟนนะคะ ค่ะเกลนะคะ จากโปรเจกต์บีเฟน
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราคุณหน้าคุณตากันดี สวัสดีนะคะ แซนนะคะ สวัสดีค่ะ ชิชานะคะ
ครับคุณหน้าคุณตากันอยู่เนี่ย
ใช่ สวัสดีค่ะอะตอมค่ะ
อ่าอ่ามีมี product อะไรที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นของพวกเราของกลุ่มเราบีเฟน
อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นเสื้อค่ะ
อ่า
เสื้อจากโปรเจกต์บีเฟนซึ่งไม่ข้างหน้าเป็นเบอร์เฟนธรรมดา แต่ว่าข้างหลังนี่ไม่ธรรมดานะคะ นี่มันจะคือ
โอ้น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
ตอนเราเรามีแปด ซึ่งของเราบีเฟนเนาะเป็น Music Story เนาะก็จะเป็น
อืม
แปด เพลงค่ะแปด
ครับ
อี พี ก็อยู่ข้างหลังนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีแค่เสื้อ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนร้อนไหมคะพี่เล้ง
ว้าว
ร้อนมากเลยรับไปเลยค่ะ
โอ้ย ทำไมพัดของบีเฟนมันเย็นจังเลย
อ๋ออยู่เป็นเลยอยู่เป็น
แน่นอน แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่านี่มีแบบว่าโปสเตอร์จากบีเฟนอยู่ในพัดด้วยก็
อื
วันนี้เราก็แบบแจกเลย ใครซื้อเสื้อก็ได้พัดไปด้วยเลย
อ๋อ
ฝากติดตามพวกเรา VFriend ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกๆ อี พี เนี่ย ฟินจิกหมอนแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้แบบได้มาร่วมโชว์ที่งานวันนี้ด้วยค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก วันนี้เป็นเดือนของ Pride Month ใช่ไหมคะ ก็แบบงานวันนี้ก็คือเข้าธีมวันนี้เลยก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
อ่า ผลงานของพวกเรา B f e n เป็น Music Story ใช่ไหมครับอ่าฝากฝากผลงานค่ะขอหนึ่งขอหนึ่งตัวแทนฝากผลงานหนะครับ
พวกเรานะคะก็มาจากรายการเด็กฝึกของช่องวันนั่นเองค่ะ สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน วันดี นะคะทุกเริ่มวันแรกคือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลาเที่ยงตรงค่ะ แล้วก็ on ทุกวันอาทิตย์ค่ะ พวกเราก็มีโอกาสได้ร่วมสมทบเป็นนักแสดงในโปรเจกต์ซีรีส์ B f r i e n d นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตาม B f r i e n d ของพวกเราด้วยแล้วก็รายการของพวกเราด้วยนะคะ
เยอะกันมากๆเลยวันนี้พวกเราก็มาขายของกันเนาะแล้วก็มาโชว์ร้องเพลงกันด้วยวันนี้ ใช่ ก็มีโชว์สุดพิเศษมามอบให้กับทุกคนในวันนี้ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้มาเจอกับแฟนๆ แล้วก็มาเจอกับลูกค้าคนสำคัญของบูธของเราครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบรนด์ออกมา แล้วก็เราได้เอ่อมีการลายผลิตแล้วก็ได้เห็นของจริงๆอะไรเนี่ยครับผมว่าเสื้อผ้าเราแบบสวยแค่ไหนอะไรก็มาชมได้ที่งานนี้นะครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ดีใจดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเราเหมือนมาร่วมเฉลิมฉลองนะครับในเดือน Pride
ใช่
มีการออกบูธมีการโชว์มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
อืม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจกันอย่างคับคั่งเลยก็ดีใจมากๆครับ
อ๋อ คือมีบูธมีอะไรด้วยเนาะ งั้นขายขายของได้ไหมครับ คืออะไรครับผม
ผมก็เป็นเสื้อนะครับ ตามนี่ครับ Mister Sleepy Dog ครับผม
อ่า
นี่
นี่เลย นี่เลยเอออ่า
คือได้ inspire มาจากหมาน้องหมานะครับที่เลี้ยงที่บ้านอะไรเงี้ยใช่ก็คือน้องเขามีแบบ character น่ารักอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาทำเป็นลายเสื้อเลยครับผมนี่ตามตามตามนี้เลย
อ่าเป็นน้องหมาได้ครับแล้วมีมีอีกไหมฮะมีอีกใช่ไหมมีมี
ของตีเป็น
ของตีก็จะเป็น Hobby Bear ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่แบรนด์ Hobby Bear นะครับทำเสื้อผ้าเพราะปกติก็จะเป็นแบบทำกระเป๋า ทำอะไรอย่างอื่นไปครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าแบบแบบแรกของแบรนด์ของเราเลยครับก็
ช่วงนี้อัปเดตผลงานล่าสุด
ก็เดี๋ยวปลายปีนี้ครับจะมีทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งยังไงก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
ก็มีละครอีกประมาณ สามสี่ เรื่องครับผมก็ตอนนี้มีเรื่องยี่หวาดาตังนะครับแล้วก็มีเรื่องดอกไม้มาเฟียครับแล้วก็มีเรื่องแผนรักหักคาลุงครับแล้วก็เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวนะครับน่าจะเป็นประมาณช่วงปีหน้าเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ครับทางช่องสามครับ
ปกติก็จะมีละคร on air นะครับผมก็จะมีเรื่องแสนรักครับที่จะ on air ในปีหน้ากับทางช่องสามนะครับนี่ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตีไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมารู้จักตีนะครับก็สามารถติดตามผลงานย้อนหลังไว้ด้วยนะครับผมตีมีภาพยนตร์เรื่องส้มปล่อยนะครับมีซีรีส์เรื่องทรีอาร์แล้วก็มีคุณหมีปฏิหารกับเฟิร์สด้วยครับผมนี่ก็ฝากติดตามละครย้อนหลังของตีไว้ด้วยครับ
กับเฟเมดรีมฝันรักห้วงนิทรานะครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาในงานในวันนี้เพิ่งโชว์เสร็จไปเลยเนาะเป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะคนเยอะและเสียงกรี๊ดแบบตลอดเวลาจริงๆ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะที่แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่แบบว่าได้เชิญพวกเรามาออกงานค่ะ
เป็นแบบเดือนแห่ง Pride Month ด้วยเนาะมีอะไรแบบฝากถึงแฟนๆบ้างครับในเดือน Pride Month วันนี้ที่เรามาโชว์ในงานนี้ด้วยครับผม
อย่างแรกเราต้องแสดงความยินดีก่อนค่ะที่ตอนนี้สมรสเท่าเทียมผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ ก็รู้สึกดีใจกับหลายๆคนเนาะที่แบบว่าฝ่าฟัน
เดินทางที่ยาวนานมากๆ
ยาวนานมากๆซึ่งแบบวันนี้มันผ่านแล้วก็รู้สึกยินดีด้วยมากๆค่ะ
มาอยู่กับบิลลี่เบฟนะครับเดอะไซลางสังหรณ์นะครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ วันนี้เป็นไงบ้างเพิ่งลงมาจากโชว์เลยโหแฟนคลับแบบโอ้โหมาเต็มเลย
นะบอกว่าห้างแตกเลยทีเดียว
ใช่เขามารอตั้งแต่แบบห้างเปิดเลยครับผม เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากครับผมก็เป็นครั้งที่ สอง แล้วที่เราได้มาที่นี่ แต่ว่ากับทีเวฟเนี่ยเรามากันอยู่ทุกๆเดือนอยู่แล้วครับใช่ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้สองคนได้มาเจอแฟนคลับ ให้หายคิดถึงกันครับ ชอบมากๆ
ดีใจวันนี้ก็ได้มามอบความสุขให้กับชาวทีเว็บทุกคน ซึ่งเราก็มาไม่ได้มีแค่พวกเรานะ มีนักแสดงศิลปินมาเยอะมากๆเลย เป็นการจัดกิจกรรมที่มอบความสุขคืนให้กับแฟนคลับทุกคนนะ สนุกมากๆ
ใช่ เห็นถึงความตั้งใจจริงๆนะครับผมงานที่ล่าสุดผมก็มาเหมือนกันที่เอ็กซ์พนาที่นี่แหละ โชว์ของแบบบิลลี่เบฟทำดีมากๆ แบบเพื่อแฟนๆทุกคนจริง ๆ อันนี้คือแบบสุดยอดครับเห็นความตั้งใจจริงๆครับ
ซีรีส์ได้ on ไปแล้วก็ถือว่าแบบประสบความสำเร็จมาก
ใช่
รู้สึกยังไงครับกับผลงานที่ออกมาแล้วเราคิดว่าเราทำออกมาดีมาก
ๆ ดีใจคือพวกเราพวกเราทุกคนทำกันเต็มที่มากๆ ก็สิ่งที่พวกเราอยากจะถ่ายทอดออกไปแฟนคลับรับรู้หรือผู้ชมได้รับชมแล้วรู้สึก touch ได้อะผมว่ารู้สึกว่ามีความสุข happy ทุกๆฝ่ายต้องขอบขอบคุณแฟนคลับทุกคนรวมถึงผู้ชมทุกคนที่สนใจลางสังหรณ์ของพวกเราแล้วก็สิ่งที่พวกเราอยากถ่ายทอดไปถึงทุกคนแค่นี้ก็ happy ครับ
ขอบคุณแทนทีมงานแล้วกันครับ เพราะว่าตลอดแบบ สอง ปีที่เราทั้งเวิร์กช็อปรวมเวิร์กช็อปและถ่ายทำกันมาก็ สอง ปีอะจนถึงตอนนี้ครับก็ขอบคุณแทนทีมงานทุกฝ่ายเลยที่แบบทุกคนให้การตอบรับอย่างดีครับ
พวกเรา
ผมมีความสุขครับได้ทำงานกับพี่แตมมีความสุขมากๆครับ
จริงๆเราเคยแบบเรารู้จักกันมานานแล้วแหละเราเรียนการแสดงอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้แบบ
ร่วมงาน
ร่วมกันครั้งแรกก็แบบว่า
happy มากเนาะ
happy น่าจะ happy จริงแหละ
มีความสุขดีพี่
ได้
พี่แตมน่ารักครับ
น่า กลับมาได้งานกลับมาได้งาน
เอายังไงครับ
ก็คือ
ครับก็วันวันนี้เวลาของพวกเราก็ จะได้
จะหมดลงไปแล้วจะได้อะไรเอาง่ายๆก็คือ ฝาก อี พี นี้ อี พี แรกด้วยนะครับในงาน Pride for All Boy Girl Love Story ด้วยนะครับเป็นงานแรกเนาะที่เราเปิดตัวรายการ
อืม ครับ
Y Y ไง Y
Y for you
U นะครับแล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันนะครับผม
ยังไงฝากด้วยนะคร
คัรับจบด้วยชื่อด้วยแล้วกันอ่ะส่วนผมคอนสแตม
บ อ่ะ เล้งณัฐพล
ใช่ตรงตัง
ส่วนคุณ
แสตมป์ พรวศินนะครับก็ขอลาไปแล้วนะครับ
แล้วครับ ลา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 